สวัสดีค่ะ อาจารย์นิ่มเทวจิตศิษย์ปู่นะคะ เป็นต้นฉบับของการไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีของการเตรียมของไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยที่ต้องมีก็คือผ้าขาวหนึ่งเมตร เวลาไหว้เนี่ยเราจะปูที่พื้นเลยนะคะ เราจะไม่ตั้งโต๊ะ หาจุดที่เป็นกลางบ้านที่สุด หันหลังให้กับประตูบ้านแล้วก็หันหน้าเข้าตัวบ้าน พอเราวางผ้าขาวปุ๊บ เราก็จะวางของทั้งหมดที่ผ้าขาว สิ่งที่ต้องเตรียมถัดไปก็คือผลไม้เก้าอย่าง หมากพลูเก้าคำ ดาวเรืองเก้าดอก น้ำห้าขวด เทียนหนึ่งคู่ ธูปห้าดอก ที่ปักธูปที่ปักเทียนเนี่ยเราจะไม่ใช้ปนกับอะไรเลย ให้ใช้เป็นแก้วใส่ข้าวสารก็ได้ แต่เราจะไม่เอากระถางธูปหน้าหิ้งพระ ธูปหน้าตีจู้มาใช้ ในส่วนของผลไม้จัดให้ดูสวยงาม จะมากจะน้อยก็ตามเนี่ยพยายามจัดให้มันดูพูน เราให้เขายังไงเขาจะให้เรากลับมาแบบนั้น และในคลิปของอาจารย์นิ่มจะขอเน้นผลไม้ที่ต้องมีสามอย่างที่ต้องควรจะมีหนึ่งก็คือเรื่องขององุ่น องุ่นจะเป็นเรื่องของเงินที่นับไม่ถ้วน องุ่นเนี่ยพยายามโปะไว้ด้านบนสุดให้เงินทับทุกอย่าง อีกอย่างที่ต้องมีก็คือแก้วมังกร แก้วมังกรจะเป็นเรื่องของบริวาร ใครที่บริวารไม่ดีทำมงคลไม่ขึ้น ให้เน้นแก้วมังกร หรือที่เป็นองค์กรเป็นบริษัทให้เน้นในส่วนของแก้วมังกร เข้าจำนวนพนักงานได้ยิ่งดี เพราะเวลาไหว้เสร็จก็แบ่งให้ทานคนละลูกได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือกล้วยเรื่องของความง่าย จริงๆแล้วอยากจะแนะนำให้ใช้กล้วยที่สุกแล้ว เวลาขอจะได้ไม่ต้องรอสุกนะคะ อย่างอื่นก็เป็นผลไม้มงคลทั่วไป ผลไม้ที่ดูแล้วไม่มงคล เงาะมังคุดละมุดก็ไม่ควรคำกล่าวไหว้เจ้าที่กลางบ้านก็ไปดูในเพจหรือในอะไรได้เลย ส่วนน้ำน้ำเนี่ยอยากให้ใช้เป็นขวด พอเราไหว้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาไปเทหน้าบ้านสามขวดแรก เราจะเทจากซ้ายไปขวา แล้วก็ให้พูดว่าขอให้น้ำขวดนี้ช่วยล้างสิ่งไม่ดีสองขวดหลังเราจะเททวนกลับมา พูดว่าขอให้น้ำขวดนี้ช่วยเปิดทางรับทรัพย์พอไหว้เสร็จลาของให้เราจับที่ผลไม้ แล้วก็บอกว่าขอเดนขอชานให้ลูกหลานบริวารกินเพื่อความเป็นสิริมงคล ลาแล้วก็แจกจ่ายได้เลย เจ้าบ้านเราก็จะเน้นกินเรื่องขององุ่น แก้วมังกรแล้วก็กล้วย สับปะรดตอนไหว้เนี่ยเป็นผลไม้มงคล แต่พอไหว้เสร็จแล้วเนี่ยจะกลายเป็นผลไม้ที่ปอกยาก เพราะฉะนั้นเราจะไม่เก็บความยากไว้กับตัวเอง แจกออกไปเลยค่ะใครที่สุขภาพไม่ดีหรืออยากล้างของไม่ดีในตัวให้ทานที่น้ำมะพร้าวอย่างอื่นก็ทานได้อย่างเล็กอย่างละหน่อยหรือตั้งไว้ที่โต๊ะอาหารของที่บ้าน เพื่อให้มีความอุดมสมบูรณ์ต่อหมากพลูกับดาวเรืองเราจะเอาไปวางไว้หน้าพระสามวัน วันไหว้นับเป็นวันแรก พอนับไปแล้วครบสามวันก็ให้เอาไปทิ้งถังขยะได้ตามปกติ วิธีการไหว้เจ้าที่กลางบ้านก็ไม่ได้ยากนะคะ สามารถไหว้เองได้วันอังคารเที่ยงและเสาร์เที่ยงเท่านั้น เพราะวันอังคารและวันเสาร์คือวันรับและเป็นวันแข็ง วิธีการเต็มรูปแบบได้ ทั้งใน YouTube ช่องอาจารย์นิ่มพาไปมู แล้วก็เพจอาจารย์นิ่มเทวจิตศิษย์ปู่ไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะอันนี้คือต้นฉบับของการไหว้เจ้าที่กลางบ้านเพราะฉะนั้นไหว้ตามต้นฉบับรับรองปังแน่นอน ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ไปกดติดตามเพจอาจารย์นิ่มด้วย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะทำการไหว้เจ้าที่กลางบ้านกัน